ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับซึ่งลาวพัฒนาได้ออกกันแล้วนะพี่น้องเมื่อคืนครับผมครับงวดที่ผ่านมานะพี่น้องวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก สาม หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้าล่างสี่สองครับสำหรับเลขลาวออกไปก็ถือว่าออกได้งามเนาะพี่น้องเนาะครับงวดที่ผ่านมาออกแปดแปดงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ซื้อตามไปอีกแต้มหนึ่งก็เก่าๆเนาะพี่น้องเนาะครับก็จะมีโอกาสครับผมครับซึ่งตัวเลขแนวทางครับผมในงวดนี้ครับผมครับสูตรของบ่าวแหลมหลุดเลยพี่น้องครับสี่มีพี่น้องแต่บ่มีสองเนาะเนาะครับเก่าๆนี่บ่มีเลยครับผมครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งเนาะเนาะตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาถ้าสูตรบ่าวแหลมมีสองนี่เข้าเต็มๆเลยครับผมมีสี่สองให้พี่น้องแน่นอนครับแต่ว่าสุดๆครับผมได้แค่เลขหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะศูนย์กับหนึ่งก็เลยได้มาเพียงซ้ำนี้ครับผมครับต้องขอกราบประทานอภัยเนาะพี่น้องเลขสุยอีกแล้วครับบ่มีหม่องใดเขาให้พี่น้องเอ้ยครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะคอมเมนต์มาบ่าวแหลมเอ้ยอยู่บ้านเจ้าเลขสุยเพิ่นให้อยู่บ่วะเด้ครับโอ้ยเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ครับด้วยความห่วงใยเนาะพี่น้องบ่แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งครับผม ทางให้เลขอยู่นี่จนบางครั้งนี่จนตื้นตันขึ้นมาเป็นน้ำตาไหลพี่น้องครับคิดนำครับผมครับยอมรับเพราะว่าบ่าวแหลมอยู่ทุกมื้อนี้ก็ยอมรับว่าอยู่ได้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับน้ำใจครับของพี่น้องที่บ่าวแหลมยืนอยู่จุดจุดนี้ได้นะครับเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมที่เอ็นดูครับผมที่ครับ มองถึงความพยายามนะครับเนาะหรือว่าครับผมมองเห็นความตั้งใจของบ่าวแหลมครับผมครับความตั้งใจคือเกินร้อยครับพี่น้องในการคำนวณตัวเลขในการคำนวณแนวทางครับผมครับบ่ว่าจะเป็นเลขลาวเลขไทยครับพี่น้องครับแต่ละมื้อครับเวลาของบ่าวแหลมก็คือการคำนวณการคิดสูตรครับการที่จะต้องหาครับผมเพราะว่าตัวเลขนี่มันเกิดจากสถิติเนาะพี่น้องครับผมมานั่งสังเกตแม้กระทั่งครับผมรอบที่ครับผมเวลาเขาออกครับผมเขาจะหมุนเนาะพี่น้องหมุนจากรอบจากรอบครับผมทบเป็นตัวเลขเอามาคำนวณกันออกมาเป็นตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นกันครับผมครับบางครั้งพี่น้องต้องสังเกตเบิ่งเวลาเขาจับตัวเลขแนวทางเขาจะไล่ครับผมหนึ่ง สอง สามครับเพราะบางครั้งเขาจะบ่รู้ว่ามันจะตกล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามนะครับเนาะครับดังนั้นยิ่งไล่เยอะเท่าใดยิ่งยิ่งโอกาสมาหลายครับผมการฟันตัวเลขหน่อยๆเหมือนบ่าวแหลมโอกาสพลาดก็มีคือกันครับผมสูงเลยแหละครับ สำหรับงวดนี้ครับพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะครับสำหรับสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับผมครับต้องขอกราบประทานอภัยครับแต่ว่าครับผู้เพิ่นโชคหมานกับสายวิ่งกันเนาะครับเนาะสายวิ่งสายหลุดครับผมเพอบ่าวแหลมเน้นซีให้พี่น้องครับ เต็มๆกันเลยครับเพราะว่าจะอยู่ในกลุ่มหรือว่าส่วนตัวหรือว่าครับผู้ใดที่เพิ่น add ไลน์เข้ามาหาบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับถ้าท่านใดที่ต้องการนะครับผม add ไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกับบ่าวแหลมก็อย่าลืมครับผม ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปดครับผมครับปรึกษาคุยกันได้ทุกเรื่องครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมก็มีให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับขอให้บอกมาครับสิ่งใดที่เฮ็ดได้หาได้บ่าวแหลมก็จะเฮ็ดเนาะครับเนาะครับเพราะนี่ถือว่าครับเป็นหน้าที่ของบ่าวแหลมไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่เบิ่งเนาะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางครับผมครับผู้ที่พลาดโอกาสไปในงวดที่ผ่านมาครับงวดนี้ก็บ่ต้องท้อครับพี่น้องสิ่งใดที่ผ่านมาแล้วครับพยายามอย่าเก็บมาคิดอย่า มองกลับไปดูครับผมมองหาโอกาสครับพี่น้องครั้งใหม่ครับผมสายตาเนาะครับเนาะเวลาที่เรามองไปข้างหน้าจะถนัดมากกว่าเลี้ยวขึ้นข้างหลังครับผมขาเวลาเดินไปข้างหน้าก็จะง่ายกว่าการที่เราเดินถอยหลังเนาะครับเนาะครับการย่ำอยู่กับที่หรือขับถอยไปทางหลังแน่เดินไปข้างหน้าแน่ครับผมโอกาสที่เราจะไปถึงจุดหมายยากครับพี่น้องดังนั้นเนาะครับเนาะครับควรโฟกัสครับผมครับกับโอกาสที่เราจะได้กับมันเนาะครับเนาะครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมด้วยความห่วงใยครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะพี่น้องหลายท่านอาจจะบอกว่าดวงบ่ดีบ่แม่นครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเป็นคือกันหมดครับผมครับมีดีมีบ่ดีสลับคละเคล้ากันไปครับพี่น้องบ่มีผู้ใดเกิดมาดวงดีกันเลย ครับมาเบิ่งเนาะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับพี่น้องวันจันทร์ที่สิบแปด กันยายน สองห้า หกหกครับผม ลาวพัฒนา ครับมื้อนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของบ่าวแหลมพารวย บ่าวแหลมเอ้ยพาพี่น้องรวยอีหลีเด้องวดนี้ครับหลุดมาหลายอาทิตย์แล้ว ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะที่กำลังติดตามครับที่ยังติดตามกันอยู่ครับก็ขอให้พี่น้องโชคๆมั่นๆกันบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับพี่น้องซึ่งมื้อนี้รัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะก็จะออกกันครับผมครับก็อย่าลืมครับฝากเอาไว้นะครับกับตัวเลขแนวทางครับของบ่าวแหลมกันเนาะครับเนาะ ขออนุญาตนิดนึงครับผมครับตัวเลขก็มีบ่หลายหางครับรัฐบาลไทยครับวิ่งเจ็ดนะครับเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดครับผมครับสำหรับเลขจับคู่ครับเด่นๆคือเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องครับผมก็มีเจ็ดเก้า แปดเก้า แปดหนึ่งครับผมครับฝากกันเอาไว้ครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ต้องการนะครับเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกับเลขรัฐบาลไทยเฮาครับมาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งครับผมครับ ของลาวพัฒนา บนล่าง วิ่งรูด ห้ากับหกครับผม เด่นห้ารองหกนะครับเนาะครับกับไซวิ่งไซหลุดกับบอกควรพลาดครับผม กับเหล็กวิ่งกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้าครับผมครับขออนุญาตนะครับเนาะงวดนี้เอาตัวกันกันไปกันไว้น้ำครับพี่น้อง ห้าศูนย์ หกศูนย์ครับผม ฝากกันเอาไว้ครับผมกับเลขลาวพัฒนากัน ครับสำหรับตัวเลขที่ติดหานะพี่น้องก็จะมีห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกห้าศูนย์ครับผมครับ นี่คือตัวเลขที่ติดหานะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่บ่ติดหาก็จะมีหกสาม หกสี่ หกศูนย์ครับผมพี่น้องอย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับตัวเด่นตัวเน้นครับพี่น้องเด่นให้พี่น้องเพียงคู่เดียวนะครับเนาะครับคือห้าสี่ครับผม สำหรับงวดนี้นะครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานปังๆกันทุกคู่ทุกคนครับ ครับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับผมครับก็ฝากกันไว้ครับผมแฟนคลับแฟนช่องครับบ่ว่าจะเป็นทั้งช่องของเก้าพารวยครับก็ อย่าลืมครับพี่น้องถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อย่าลืมกดติดตามครับผม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวแหลมพารวยกันนำเด้อพี่น้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับที่ มีน้ำจิตน้ำใจนะครับเนาะครับเข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับผมรวมถึงครับผมทันทีครับมีมาลัยน้ำใจมาให้บ่าวแหลมครับผมครับตื่นตันหลายเมื่อคืนจนเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้องครับยอมรับว่าคนเฮาเนี่ยเกิดมาบ่เคยเห็นหน้ากันครับผมแต่ว่าเพิ่นมีน้ำใจที่ น้ำใจที่เพิ่นให้มาบ่มี บ่ได้หวังสิ่งตอบแทน เป็นน้ำใจที่บริสุทธิ์ครับก็ขอให้บุญกุศลนี้ครับส่งให้เพิ่นโชคหมานกับตัวเลขแนวทางกับการเสี่ยงดวงครับผมที่สำคัญคือสุขภาพขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนครับผมครอบครัวก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของบ่าวแหลมเอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมเสที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขกันอยู่นะครับเนาะขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานปังๆกันครับ อย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับผมครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านของเลขวิ่งเลขจับคู่พี่น้องกะบ่ควรพลาดกันนะครับเนาะครับสำหรับท่านที่มักครับผมเอาไปเสี่ยงโชคนะครับเนาะมีหลายท่านแล้วก็มีหลายงวดที่เขาก็อย่าลืมครับผมเสี่ยงกันตัวเดียวเลยกับเลขรัฐบาลไทยครับผมครับมีหลายท่านมักจะลองเอาไปเสี่ยงกันเบิ่งครับซึ่งเฮาบ่รู้ดอกพี่น้องครับว่าตัวเลขจะออกมาตัวใดแต่ บางครั้งเฮาอยู่กับความเสี่ยงครับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งกับตัวเด่นๆกันเนาะครับเนาะครับฝากกันเอาไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อนก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม